สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ OKMD Family ครับ วันนี้คุณอยู่กับโป้ปรันบุญแก้ว วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับ Creative Economy ให้มากขึ้นกว่าเดิม กับต้นแบบของเมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์กับเพชรบุรีครับ ในปี 2563 ที่ผ่านมา สหประชาชาติได้ประกาศให้เป็นปีแห่งเศรษฐกิจสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ International Years of Creative Economy for Sustainable Development ครับ คำว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยเป็นที่กล่าวถึงอย่างมากนะครับในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาในฐานะของอนาคตของเศรษฐกิจโลก จนเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย โดยมีที่มาจากหนังสือ The Creative Economy: How People Make Money from Ideas ของ John Howkins นะครับ ซึ่งจัดพิมพ์ขึ้นในปี 2544 นะครับ ว่าด้วยแนวคิดเศรษฐกิจที่เติมเต็มไปด้วยจินตนาการ ภูมิปัญญา สังคม วัฒนธรรม และผู้คน แล้วคำว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยคืออะไรนะครับ หลายคนอาจจะรู้จักคำนี้เป็นอย่างดี แต่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบคำนิยามที่ชัดเจนของมันนะครับ ฉะนั้นเรามาทบทวนกันอีกสักรอบครับ เศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับ คือการพัฒนาระบบเศรษฐกิจโดยใช้ความคิดสร้างสรรค์บนฐานขององค์ความรู้ ทรัพย์สินทางปัญญา และการศึกษาวิจัย ซึ่งเชื่อมโยงกับวัฒนธรรม พื้นฐานทางประวัติศาสตร์ และการสั่งสมองค์ความรู้ของสังคม เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับ เพื่อใช้ในการพัฒนาธุรกิจ การผลิตสินค้าและบริการ ในรูปแบบใหม่ ซึ่งสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ หรือคุณค่าทางสังคม โดยอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของประเทศไทยนะครับ สามารถจำแนกออกได้เป็น 5 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มรากฐานทางวัฒนธรรมสร้างสรรค์นะครับ คือกลุ่มอุตสาหกรรมที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ บนรากฐานของวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นครับ ซึ่งได้แก่งานฝีมือและหัตถกรรม ดนตรี ศิลปะการแสดง และก็ทัศนศิลป์ กลุ่มที่2นะครับคือกลุ่มคอนเทนต์และสื่อสร้างสรรค์นะครับ คือการนำความคิดสร้างสรรค์มาผลิตคอนเทนต์หรือสื่อ ได้แก่ภาพยนตร์และสื่อวิดีทัศน์ การเผยแพร่ภาพและกระจายเสียง การพิมพ์ แล้วก็ซอฟต์แวร์ กลุ่มที่ 3 กลุ่มบริการสร้างสรรค์นะครับ คือกลุ่มอุตสาหกรรมที่ให้บริการด้านความคิดสร้างสรรค์ ได้แก่การโฆษณา การออกแบบ แล้วก็สถาปัตยกรรม สำหรับกลุ่มที่ 4 นะครับ เป็นกลุ่มสินค้าสร้างสรรค์ คือการนำเอาความคิดสร้างสรรค์มาพัฒนาสินค้า ได้แก่อุตสาหกรรมแฟชั่น และกลุ่มที่ 5 นะครับ คือกลุ่มอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง คือกลุ่มอุตสาหกรรมที่นำความคิดสร้างสรรค์ และนวัตกรรมมาเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินธุรกิจ ได้แก่อาหารไทยนะครับ การแพทย์แผนไทย แล้วก็การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมสำหรับตอนนี้นะครับ เราก็พอจะเห็นภาพของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่ชัดเจนขึ้นนะครับ แต่เพื่อจะให้ทุกคนนึกภาพออกนะครับ จะขอยกตัวอย่างของต้นแบบเมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์อย่างเพชรบุรีนะครับ1ใน 10 เมืองต้นแบบเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่ได้รับการคัดเลือกจากกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ ซึ่งเมืองเพชรเมืองตาลโตนดนะครับ มีจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ และมีศักยภาพของจังหวัดดังนี้ครับ ข้อ1นะครับวิถีชีวิตคนทำน้ำตาลโตนดภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างหนึ่งของเพชรบุรีนะครับ ข้อที่2นะครับมีการยื่นจดทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์สำหรับน้ำตาลโตนด ตั้งแต่วันที่ 16 กันยายน 2551 นะครับ ข้อ 3 นะครับ การเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจโดยการส่งเสริมให้ปลูกตาลโตนดนะครับ ในรูปแบบของสวนหรือแบบเข้าแถวนะครับ รวมทั้งมีการส่งเสริมให้มีการแปรรูปน้ำตาลโตนดปึก ให้เป็นน้ำตาลโตนดแบบผงนะครับ ซึ่งวิธีนี้ถือเป็นแนวทางการเพิ่มมูลค่าสินค้า ตามแนวทางเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับ และที่สำคัญ น้ำตาลโตนดยังอุดมไปด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระถึง 1,071 หน่วยจากน้ำตาลโตนด 100 กรัมนะครับ ซึ่งตรวจวิเคราะห์โดยสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล ข้อ 4 นะครับ จากอดีตจนถึงปัจจุบันน้ำตาลโตนดจะผูกพันกับเมืองเพชรบุรี และวิถีชีวิตของชาวเมืองเพชรบุรีอย่างแยกกันไม่ออก ตั้งแต่เป็นส่วนประกอบของอาหารคาวและหวาน ทางรสสัมผัสและกลิ่นหอมที่มีเอกลักษณ์ แม้กระทั่งเครื่องใช้ไม้สอยนะครับ ก็ยังทำจากไม้ตาล จนถึงภูมิปัญญาช่างปูนปั้นของเมืองเพชรบุรีเนี่ยก็ยังมีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบ และนี่นะครับก็เป็นตัวอย่างของเมืองต้นแบบเศรษฐกิจสร้างสรรค์อย่างเพชรบุรี เมืองเก่าอันเกิดจากการสืบทอดศิลปวัฒนธรรม มีวัดวาอารามที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา และที่นี่ยังถือเป็นแหล่งกำเนิดของช่างฝีมือสยาม เป็นที่ตั้งของพระราชวังเก่าแก่ถึง 3 แห่งนะครับ ทั้งยังอุดมไปด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติ ทั้งป่าไม้ ภูเขา ทะเล และแม่น้ำ เพชรบุรีจึงเป็นแหล่งผลิตวัตถุดิบสำคัญของประเทศ ที่สร้างความเป็นเอกลักษณ์ด้านรสชาติให้แก่อาหารไทยถึง 3 รส รสเค็มจากเกลือสมุทรอำเภอบ้านแหลมนะครับ รสหวานในฐานะแหล่งปลูกตาล ซึ่งใช้ผลิตน้ำตาลโตนดชั้นดี แล้วก็รสเปรี้ยวเนี่ยของมะนาวแป้นคุณภาพเยี่ยมจากอำเภอบ้านลาด และอำเภอท่ายางนะครับ ผนวกกับการนำความคิดสร้างสรรค์มาพัฒนาเมืองหรือชุมชน จากรากฐานของต้นทุนทางภูมิศาสตร์ วัฒนธรรม สังคม และภูมิปัญญาภายในท้องถิ่น จนก่อเกิดเป็นเอกลักษณ์ ที่สร้างคุณค่าทางเศรษฐกิจนั่นเองครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมสาระดีๆจากรายการ OKMD Family ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารของ OKMD ได้จากช่องทางต่างๆ Facebook Fanpage OKMD www.okmd.or.th Line @OKMD และอย่าลืมติดตามรายการ OKMD Family ตอนต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้โป้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ